ชมณบัดนี้
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
กาลครั้งหนึ่ง ณ ดินแดนสุดแสนพิศวง
มีบทเพลงอันไพเราะดังก้องกังวานไปทั่วสารทิศ บทเพลงนี้มาจากผู้ใดกันหนา
ข้าชื่อ พระอภัย ชอบเป่าปี ไม่เรียนตี ไม่เรียนลบพอจบศีลเราเป่าปี แล้วยิ่งใดได้เย็นเย็นนางจำเป็นพอได้ยินปีของข้า
ขอเสียงให้พระอภัยหน่อยค่ะ
เสียงปี่ของพระอภัยมณีนั้น ดังไปไกลถึงดาวกุ๊กไก่
Hi. Hello, everybody. How are you? How are you? How are you? <laughs> Thank you. I am alien. My name is Bobby. You call me Bobby. Okay? I come from ดาวกุ๊กไก่ Do you know ดาวกุ๊กไก่ Okay, next step. <laughs> ถ้าหากเจ้ามีความสามารถในการใช้ปากเพื่อเป่าปี่จริงแล้วก็ งั้นข้าขอท้าให้เจ้าใช้ปาก เป่ากระป๋องที่อยู่ในแก้วบีกเกอร์นี่ให้กระเด็นออกมาสิอืม
เดี๋ยวข้าจะเป่าให้ดู
ดูนะคะว่าจะเป่าออกมาได้ไหม
เอ๊ะทำไมมันเป่าไม่ได้อะข้าขอลองคิดดูอีกทีนะ เดี๋ยวข้าจะเป่าให้ดูข้าคิดออกแล้ว
มาดูกันค่ะ เป่าได้ไหม เป่าได้ค่ะทุกคน
อืมแต่ว่ามันง่ายไปหน่อยหรือเปล่านะ ข้าขอท้าใหม่อีกรอบนึง ข้าขอท้าใหม่อีกรอบนึง ให้เจ้าใช้ปากเนี่ยแหละ เป่าลูกโป่งที่อยู่ในขวดใบนี้ นี่ขวดใบนี้ ขวดใบนี้ขวดใบนี้
เดี๋ยวข้าจะเป่าให้ดูนะเข้ามาดิครับ เอ๊ะทำไมมันเป่าไม่ได้วะ มันจะเป่าได้ยังไงล่ะก็เมื่อในเมื่ออากาศมันอยู่ในขวดเต็มเลยต้องเจาะรูก่อนเดี๋ยวข้าจะเป่าให้ดูนะ
เป่าได้แล้วค่ะ
โอ้ เย้ขอเสียงปรบมือด้วย ข้าเชื่อแล้วว่าเจ้ามีดีที่ปากจริง น้องๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพระอภัยมณีเนี่ยถึงใช้ปากอ่ะเป่าอะไรก็เก่งมาหมดแบบนี้อ่ะอืม
น้องๆรู้หรือเปล่า ว่าพระอภัยมณีเป่าลูกโป่งได้ยังไงมีใครรู้ไหม โอ้ยเก่งกันจริงๆเลยแต่ละคนพี่เห็นแววนักวิทย์ของน้องๆแล้ว เรียกพี่ว่าเป็นนักวิทย์เอก็ได้ น้องๆลองตั้งสมมติฐานไว้นะเดี๋ยวพี่จะมาให้ความรู้แล้วมาดูกันว่าความ สมมติฐานของน้องๆเนี่ยจะตรงกันไหม สาเหตุที่พระอภัยมณีเป่าบิ๊กเกอร์ แล้วทำให้กระป๋องหลุดออกมาได้เป็นเพราะตอนที่เป่าออกไปนั้นมีอากาศเข้าไปในช่องว่างระหว่างบิ๊กเกอร์และกระป๋อง แรงนี้เข้าไปดันกระป๋องออกมาจนเรียกได้ว่าเป็นแรงดันอากาศซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการเดียวกันกับที่เป่าลูกโป่งที่อยู่ในขวดน้ำได้
เอาละค่ะเนื่องในงานวันวิทยาศาสตร์ที่มีของรางวัลจะแจกน้องๆอยากได้กันไหมคะ ถ้าอยากได้ต้องตอบคำถามให้ถูกนะคะคำถามมีอยู่ว่าหลักการที่ใช้อธิบายเรื่องการเป่ากระแปะกับกระเป๋ากระป๋องให้กระเด็นคืออะไรคะใครยังตอบขึ้นมาเลยค่ะ มาเร็วมาเร็ว พี่จะทวนคำถามให้อีกรอบนะคะหลักการทางวิทยาศาสตร์ใดที่อธิบายเรื่องการเป่ากระป๋องให้กระเด็นค่ะ
แรงดันอากาศ
ถูกต้องค่ะ ขอบคุณนะคะ
เสียงปี่ของพระอภัยมณีนั้นไม่ได้ไปถึงแค่หูเอเลี่ยนเท่านั้น แต่กลับไปถึงอีกบุคคลหนึ่งเขาก็คือนางยักษ์เธอนั้นลุ่มหลงในเสียงนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะ
โอ้ เสียงมาจากที่ไหนกัน ช่างไพเราะซะจริง เฮ้ย เสียง โอ้ เสียงช่างไพเราะซะจริง โอ้ พ่อรูปงาม พ่อรูปหล่อ พ่อน่ารักอ่ะ ข้าเป็นยักษ์แต่ชอบคนช่างหันษา ต้องคิดค้นดันด้นด้วยมนตรา ผสมยาให้อภัยได้ดื่มกิน
นางยักษ์จะมาผสมยาให้พระอภัยแล้วนะคะทุกคน ดูดีๆนะคะว่าสีน้ำในแก้วจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ สีอะไร เก่งมาก สีอะไรคะอันนี้ ค่ะ สีอะไรคะ สีอะไร เก่งมาก แต่พระแต่แต่นางยักษ์ก็ยังไม่ถูกใจยาวิเศษที่ปรุงได้นี้
โอเค ข้าต้องการผู้ช่วยหนึ่งคนมาช่วยข้าปรุงยาวิเศษ ขอเชิญชวนน้องๆหนึ่งคนมาร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ
ใครอยากมาปรุงยาวิเศษไหมคะ หนึ่งคนหนึ่งคน ได้ของรางวัลด้วยนะ
มีไหม
มาแล้วค่ะตบมือตบมือตบมือ
เชิญน้องทางนี้ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อเล่น ปาลีลาค่ะ
อุ้ยชื่อน่ารักอ่ะเป็นแฟนได้ไหมอ่ะ เอาล่ะ ช่วยหยดยา สลบลงในแก้วนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ว้า
ดูนะคะจะหยดยาพิษลงไปแล้วค่ะ สีเปลี่ยนไหมคะทุกคน
เอาล่ะข้าว่าได้ตัวยาที่เหมาะสมแล้ว แต่รู้สึก สีมันน่ากลัวเกินอ่ะ เราจะมาทำให้มันสีใสกันดีกว่า
มาดูกันค่ะว่าสีจะใส่ได้จริงหรือเปล่า
มาช่วยข้าหยดยา วิเศษนี้ลงไปให้มันกลายเป็นสีใสกันดีกว่า อ่ะ เตรียมตัว
สาม
สาม สอ
สอง
งหนึ่ง
หนึ่ง
เทค่ะ เทค่ะ
เปลี่ยนเป็นสีใสแล้วค่ะ
ข้าได้ตัวยาที่เหมาะสม แล้วเอาอย่าดีกว่า อ่ะ นี่รางวัลจ้า ขอบคุณค่ะ
น้องๆอยากทราบกันไหมคะว่าทำไม สารละลายในแก้วจากสีดำถึงได้กลายเป็นสีใสได้ พี่จะอธิบายให้ฟังนะคะ สารละลายตอนแรกที่เราเห็นเป็นสีใสก็คือน้ำแป้ง ได้ทำปฏิกิริยากับกรดไอโอดีน หรือว่าสารละลายไอโอดีนนะคะ จนได้กลายเป็นสีดำ และนางยักษ์ก็ได้หยดสารละลายวิตามินซีหรือว่ากรดแอสคอร์บิกลงไป วิตามินซีนี้จะไปเจือจางไอโอดีนในแก้ว จนน้ำสีดำกลายเป็นสีใสนั่นเองค่ะ
คำถามข้อที่สองของเรานะครับ อยากได้คำถามไหมเอ่ย โอ้เสียดายเลยอ่ะเงียบมากพี่อุตส่าห์เตรียมของรางวัลมาให้แท้ๆอยากได้ไหม ตอบได้ดีมากคำถามข้อที่สองของพี่ก็คือเมื่อกี้นางยักษ์หยดสารอะไรลงไปจนทำให้ยาพิษใสขึ้นมาได้ มาเร็วใครที่ตอบได้รีบขึ้นมาเลย มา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  มารางวัลพอสำหรับทุกคน มาคนแรกของเราผู้โชคดี น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อดีมค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
อัมพวันค่ะ
อาประวัติสิอ่าโอเค สารอะไรครับ
วิตามินซีค่ะ
เป็นคำตอบถูกไหมครับพี่ไอ
ถูกต้องค่ะ
บอกว่าพี่ไอควรไปกินวิตามินซีมากกว่านะเนี่ยดูจะเจ็บคออ่ะน้องคนต่อไปครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเป็ดครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เป็ดครับ
อ๋อไม่ต้องถามนะโรงเรียนอะไร สารอะไรอะไรครับ
วิตามินซีครับ
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
รอบนี้ดูจะเปลี่ยนไปอีกคนแล้วฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆครับ พระอภัยมณีหลังจากที่เขาฝึกเป่าปีอยู่หลายสิบชั่วโมงเขาก็รู้สึกหิวน้ำแล้วก็เริ่มออกเดินทาง
ข้าเดินทางมาไกลเสียเหลือเกินข้ารู้สึกกระหายน้ำ มีน้ำให้ข้ากินไหม
เชิญจ้า
ข้าขอกินน้ำหน่อยนะ
เชิญจ้าพระรูปหล่อ
อืม สดชื่น
เฮ้ยมันรู้สึกมึนหัวว่ะ
ไม่นะพระอภัยมณีเป็นอะไรไปแล้ว
เป็นของข้าซะดีๆมันแหละคืนนี้
นางยักษ์และพระพระอภัยมณีได้ตกเป็นของกันและกัน
พวกเขาทั้งสองนั้นใช้ชีวิตอยู่กินกันมาตลอดสองปีจนกระทั่งนางยักษ์ตั้งครรภ์และมาถึงวันหนึ่ง
เดิน เดินดีๆนะจ๊ะ
ค่ะ ท่านพี่ ท่านพี่
อะไร
ข้ารู้สึกเจ็บท้อง เหมือนกำลังใกล้คลอดเลย
โอเค
ข้าไม่ไหวแล้ว
อันตัวข้านั้นมีนามว่าสินสมุทร ครึ่งมนุษย์ครึ่งยักษ์พิจารเห็น พ่อใจดีแม่ใจร้ายลูกลำเค็ญ ข้าอยากเห็นโลกกว้างใครก็ได้พาข้าออกไปที
ถ้าเจ้าเป็นลูกยักษ์จริงดังว่าถ้างั้นก็ลองแสดงพลังวิเศษของเจ้าให้ข้าดูหน่อยสิ
นี่คือหลอดไฟธรรมดานะ
อ่า
เจ้าสามารถทำให้มันติดได้เปล่า
ทำยังไง มันไม่มีสายไฟสักเส้นไม่ได้มีวงจรสักอย่างไม่ได้มีอะไรเลยมันจะไม่ติดได้ยังไงเล่า
เจ้าอยากให้มันติดเจ้าก็วางมือข้าสิ
ได้จริงเหรอ
ลองเลย
เฮ้ย
เห็นปะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เจ้าทำได้ไงเนี่ย
อ่าข้าเก่ง
ข้าเชื่อแล้วว่าเจ้าเป็นลูกยักษ์จริง เออถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้าเอง
แอะ
แต่ข้าต้องการผู้ช่วยในการเสกควันซะก่อนนะ ควันเนี้ยจะเอาไว้ใช้บังตาแม่นางยักษ์ข้าอยากได้ผู้ช่วยสักหนึ่งคนขึ้นมาร่วมสนุกอะ อยากได้หนึ่งคน ทำทำเฮียทำเฮียหนึ่งคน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 
ขอผู้ช่วยเสกควันคนหนึ่งค่ะใครอยากมาเสกควันไหมบังตานางยักษ์
คนหนึ่งค่ะใครสนใจไหม สนใจไหม สนใจไหม
มามาช่วยเสกควันหน่อยเร็ว เก่งมาก เชิญเลยค่ะ
เชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้ โอเคค่ะน้องน้องชื่ออะไรคะ ชื่อ ดีนะคะ อืมโอเค โอเค โอเค safety first นะ ใส่ถุงมือก่อน ใส่แว่นใส่หมวก
ก่อนทำการทดลองเราต้อง safety first นะคะก็คือต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อยนะคะ
เพื่อป้องกันอันตรายจากสาร อืม สารอะไรนะ อ่าสักครู่หนึ่งนะคะ คนสวยของเรา ใส่แว่นด้วยด้วยใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย คนสวยคะใส่แว่นด้วยค่ะ อืมใช่ค่ะใส่ด้วยค่ะ ใส่แล้วน่ารักขึ้นเยอะแน่นอนเชื่อพี่ โอเคหยิบช้อนขึ้นมา เสร็จแล้วเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทนะคะนี่พุ่งกันแน่นอนอ่ะค่อยๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มนับถอยหลังในการเท สารกันเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็นับห้า
ห้า
สี
สี่
่
สาม
สามสอง
สอง หนึ่ง
หนึ่งเทค่ะ อันนี้ก็คือใส่ นะคะ โอเคค่ะ
โอ้ยใครเสกควันเนี่ยเดินอยู่ดีๆจู่ๆควันเข้าตาเต็มไปหมดเลย ขอดูหน่อยซิว่าเขาทำอะไรกัน
ควัน จะลงไปนะคะ
อ๋อสิ่งนี้นี่เอง น้องๆรู้หรือเปล่าว่าควันเมื่อกี้เนี่ยคืออะไร มีใครรู้ไหม ถ้าไม่รู้เดี๋ยวพี่จะบอกเองควันเมื่อกี้ก็คือแก๊สออกซิเจนเกิดจากการที่เราเอาสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผสมเข้ากับด่างทับทิมไม่ใช่ทับทิมที่เอาไว้กินนะคนละอย่างกันเมื่อผสมกันปุ๊บได้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนเกิดออกมาเป็นก๊าซออกซิเจนแต่การทดลองนี้เป็นอันตรายมากเพราะว่าสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงมากสามารถกัดนิ้วน้องๆให้ขาดได้เลยนะครับ
พี่มีของรางวัลจะมาแจกอีกแล้วค่ะ อยากได้ไหม คำถามของพี่มีอยู่ว่า ควันที่สินสมุทรเสกได้คือก๊าซอะไรคะ ใครอยากตอบไหม มาเร็วมาเร็ว ก๊าซอะไรคะ
เจนค่ะ
ก๊าซอะไรนะคะ
ออกซิเจนค่ะ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก นี่ค่ะ เอาลูกโป่งไปเป่านะคะ และแล้วสินสมุทรก็หนีจากนางยักษ์ออกมาจากเกาะได้ แล้วก็ได้ไปเที่ยวเล่นและเจอกับตัวประหลาดตัวหนึ่ง
และแล้วข้าก็ได้ออกมาได้ เอ๊ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ แบบข้าดูดีๆนะเจ้านางเงือกน้อย
น่ารักจังอ่ะ ช่วยพาข้าหนีไปออกจากเกาะนี้ที
นี่คือแผนที่ลับ เมื่อถึงเวลานางยักษ์เผลอจงเปิดอ่านโค้ดลับข้างใน แล้วข้าจะพาเจ้าหนีออกไป
โอเค ขอบคุณนะ เออ เออ ข้าลืมวิธีเปิดอ่านโค้ดนี้ มีใครช่วยข้าเปิดอ่านโค้ดลับนี้บ้างไหม
ข้ารู้วิธีเปิดโค้ดลับนี่ แต่ว่าเจ้าอ่ะต้องให้ข้าเป่าปี่เจ้า
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ เจ้าอ่ะต้องเป่าปี่ให้ข้าฟังก่อน
อ๋อ
เออ
บรรทัดแรกให้ฟังได้ไหมคะ
อ่านออกไหม อ่านว่า อ่านว่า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 
พระอภัยถูกต้องค่ะบรรทัดที่สอง กายพันธุ์ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้เก่งกันมากๆเลย ขอบคุณค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเองคนที่อ่านออกนะ เออเออเออ
เออ ข้ามองเจ้าผิดไป ข้าประทับใจในตัวเจ้าเหลือเกิน ตัวเจ้าตัวเจ้าช่างน่าหลงไหลยิ่งนัก
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเจ้าไม่รังเกียจข้างั้นเราก็กลับไปเป่าปี่กันต่อที่ดาวกุ๊กไก่เถอะนะ
พระอภัย
กายพันธุ์
ขอบคุณครับ
แม้ว่าเอเลี่ยนและพระอภัยจะไปอยู่กินกันที่ดาวกุ๊กไก่แล้ว แต่พี่ก็มีคำถามมาให้น้องๆนะคะ น้องๆอยากรู้ไหมว่า เอเลี่ยนทำไมถึงได้เปิดแผนที่ลับของพระอภัยได้ สาเหตุก็มีอยู่ว่าข้อความที่เขียนลงไปบนกระดาษนั้น คือหมึกที่ผสมสารเรืองแสง อย่างเช่นสารลูมิเนสเซนต์ และเมื่อเราเขียนแสงนี้ลงไปใช่ไหมคะ เราจะไม่สามารถมองเห็นข้อความนี้ได้ในในแสงธรรมดา แต่ถ้าเราส่องแสง ยู วี ลงไปแล้ว เราก็จะเห็นข้อความได้ชัดขึ้นนั่นเองค่ะ
อืมนางเงือกวันนี้น่าจะกินซาชิมิ ไม่ใช่มาคำถามก่อนจากลานะครับแสงชนิดใดที่เอเลี่ยนส่องแล้วทำให้เกิดข้อความปริศนาในแผนที่ลับขึ้นมา มีใครตอบได้ไหม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ลุกมาเลยลุกมาเลย มามามาขึ้นมาให้หมดเลย แสงอะไรครับ
แสง ยู วี ค่ะ
ถูกไหมครับพี่ไอ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ของรางวัลน้องคนแรก โอ้ พี่ไอสับพักให้หน่อย จะหยิบของเพิ่ม แสงอะไรครับน้อง
ยู วี
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้นางเงือกของเรา จบงานนี้เขาต้องไปปล่อยลงทะเลอีกรอบแล้วสุดท้ายนี้นะครับพวกเรานักวิทยาศาสตร์กายพันธุ์
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ